สวัสดีพี่น้องจ้าพี่น้องพามาเบิ่งดอกไม้งามงามพี่น้อง มื้อนี้สีชมพูเต็มอยู่ งามเนาะ ดอกไม้สีชมพูช่วงนี้สดชื่นพี่น้อง พามาเบิ่งข่อยมาหาเมลานีเมลานีกำลังเรียน ป๊าดเห็นปะ โลนเต็ม <laughs> งามคัก เมลานีเนี่ยกับเมลานีกำลังเรียนเนี่ย กดเครื่องบินเนาะ เก็บชั่วโมงบินเมลานีเรียนกดเรียนขับเนาะพี่น้อง ที่ไปสอบวันที่สามสิบเอ็ด เรียนเมษานี่เพิ่นกำลังเรียนข่อยเลยมาหับเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ช่วงนี้นี่มีไปใส่มีแต่ดอกไม้งามขนาดสดชื่นพี่น้องเมืองออนซ่อนเนาะ ไปหมดเลยนี่ อันนี้เมืองเมืองล่างเด้อพี่น้องเมืองเมืองล่าง เมืองล่างเขตเจ็ดเจ็ดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่ะ พาไปเบิ่งอันมองหันโรงเรียนตำรวจ โรงเรียนตำรวจเอ่อ สอนตำรวจเนาะหมองใหญ่สำหรับ เขตเจ็ดเจ็ดเนาะใหญ่คักอยู่ฝรั่งเศสนี่ เบิ่งวิวโอ้ยสวยสวยวันนี้พี่น้อง โลนเต็มดินอยู่ นี่แหละเขาว่าโลกนี้เป็นสีชมพูแม่นี่หลี <laughs> ข่อยละมีแห้งช่วงนี้พี่น้อง <laughs> มีแห้งมีแห้งเบิ่งดอกไม้ มองนี่มองจอดได้ประจอดเอ่ออันนี้โรงเรียน โรงเรียนตำรวจระดับบักไงเลยดิพี่น้องนี่เบิ่งเขาล้อมไว้ ข้างหน้า บรรยากาศชมวิว พุ่นอะ สวย สดชื่นเนาะพี่น้อง นี่แหละมาดามนาทีเล่า <laughs> หับส่งแม่นี่วันพุธบ่ได้อยู่แต่เช้าเสาร์อาทิตย์ก็ไปขับบินพี่น้องเอ้ย ชีวิตเมืองนอกเมืองนา สู่กันไปเนาะพี่น้องเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งฝนตกแห้งมื้อนี่บ่ได้เข้าสวนเด้ ฝนตกมังออนซ่อน จ้าเอะ <laughs> จ้าเอะจ้าเอะเอาไล่นี่พอยายนั่นแล้วแนมเบิ่งข่อยแล้วมาถ่ารับลูกคือกันไม่ยายนี่เฮ็ดหยังสิวะน่ะเนาะพี่น้อง สวยเนาะ สวยขนาดได้นี่ ออนซ่อน มาพี่น้องเบิ่งนำ เบิ่งยาวไปเบิดเลย ตะกี้กากซากนะพี่น้องคือว่าบ่มีหยังอย่างแนวนี่ล่ะคันเป็นหน้าร้อนก็ หรือดูใบไม้ผลิบ่แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นแพ้เกสรเนาะออกข้างนอกบ่ได้เนาะเพิ่นละตีตัวแพ้เนาะเฮาโชคดีอยู่เฮาบ่แพ้ เกสรเฮาบ่แพ้ ข่อยสะออนข่อยย่างเลาะถาลูกแต่นอนเวลานี้ถึงเวลาได้เลิกสี่โมงแต่ว่าบ่ทันได้ออกมาพี่น้องรถกำลังมา ป๊าดเดี๋ยวอวย <laughs> อวยทางนี้เนาะ อวยทางดอกไม้ดีกว่าเนาะพี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่งน้ำมาเป็นหยังดอกข่อยสะอ่อนก็เลยเอาวิวมาให้พี่น้องเบิ่งน้ำนี่แมนเบิดเลยนี่ หุ่มเป็นหุ่มพร้อม โลนเต็มพี่น้องบ่ได้ผู้ใดจอดแตะเสาของสี่รถนั่นหลัง หลังคารถสีชมพูเนาะห้อยเต็มอยู่ <laughs> พื้น ดอกซากุระก็ร่วนไปแล้วพี่น้องซากุระก็ร่วงหมดแล้ว ออกมาไปแล้วเมลานี เบิ่งหลังคาที่ว่าเขาจอดตั้งมือเสานี่ งามงาม ออนซ่อนเนาะพี่น้องเนาะออนซ่อนคือข่อยบ่ ปไปร้านเมลานี่บ่นี่ ข้ามถนนไปร้านเมลานี่ก่อนเมลานี่สิออกมา ปุ่นนะโลนเต็มอยู่สีชมพู สวยงาม ไปลาดเมลานี ยางขามทางนี้ พาไปเบิง โรงเรียนน่ะเอ่อพี่เวโรงเรียนนั่นเอกชนก็มีแถวนี้พี่น้อง เขตเมืองล่างเนาะห่างจากบ้านขับรถมาประมาณสิบห้านาที อันนี้มันสีมันสีชมพูอ่อนเนาะ อันนี้สีชมพูอ่อนนี่เห็นไหม ชมพูอ่อน อันนี้ชมพูแก่อันนี้ชมพูแก่เออมีสองสีเนาะสีเข้ม อันนี้สีเข้มนี่ สวยปะข้ามถนนไปเบิ้งเมลานี่เป็นหลักถ่ายอยู่หันเอากุญแจรถมาไปละมันเสียบคาดผู้ใดพี่น้องพื้นสีชมพูเต็มอยู่นี่ เรียนสองชั่วโมงครึ่งทุกวันพุธพี่น้องจ๋า ต้องสอบเด็กคะแนน เต็มยังค่อยสิผ่านเด้คันบ่เต็มก็บ่ผ่านเด้พี่น้อง มีกำหนดคะแนนคือกัน นี่คือบรรยากาศเมืองเมลัง มองโรงเรียนแซงเตสเป มีบ้านเมียงเพิ่นเป็นจังซี่พี่น้อง เบิ่งหมองจอดรถนะ ดอกไม้สีชมพูเต็มอยู่ นี่คือหมองจอดรถ งามสดชื่น ดอกอันนี้บ่งามปานใด อืม อันนั้นดอกสีขาว มึงรถบัสพี่น้องมึงรถบัส อืมดอกอันนี้ก็งามตัวนี้แหมสีขาว งามเนาะโอ้ขออ่อนซ่อนดอกไม้สดชื่น นี่แหละพี่น้องมีแห้งกับดอกไม้ ดอกอันนี้ หอมบ่นี่ ไปพี่น้องนั่งถามเมลานี่ อ่ะหน่อไม้กินได้บ่นี่ <laughs> นี่นี่โรงเรียนเมลานี่พี่น้อง เมลานี่เขาไปเรียนในหูนี่แหละ เรียนขับเครื่องบินเด้ว่ามันโรงเรียนนั่นเรียนประจำอยู่พูนอยู่บนไปนี่เรียนประจำ หน่อไม้ มันคือหน่อไม้พริกแก่พริกกระบุนแท้เขาเอิ้นหน่ออีหยังเนาะคือแก่พริกกระบุนกินบ่ได้ดอกหน่อบ่มีหน่อดอกอันนี้ ดอกนี่ดอกสีม่วง เออหน่อไม้แก่พริกกระบุนตัวนี้แหม ว่ามันหน่อไม้กินกับปน นี่ดอกนี่ดอกสีม่วง อืมอ่ะ มาพ้อแมงอัน เบิ่งพี่น้องแมงเหลี่ยม แมงเหลี่ยมแม่ แมงเหลี่ยมมากินดอกไม้ เออ แมงเหลี่ยมแมงผุอ้าวไม่ใช่กลมมาไทยอัน <laughs> มาไทยอันนี้ ผุตัวผุเนาะพี่น้องเนาะตัวผุเนาะ อันนี้ตัวผุ ผุมากินดอกไม้ เอองามเลย ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้องขอภาพพวกเจ้ามาเลาะ เมืองเมืองเมืองล่าง อันนั้นนั่นน่ะโรงเรียนตำรวจนะ เมืองล่างอย่างใหญ่เลยนั่นโรงเรียนใน เอกชน เอาเบิ้งผุว่าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าบ๊ายบายพี่น้องถามเมลานี่ก่อน